สวัสดีค่ะแป๊บซี่ค่ะ
สวัสดีครับหลิวครับ
วันนี้นะคะมีนัดกับแป๊บซี่นะคะเจอกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา react นะคะ เรามาถึงอ่าสุดตอนจบสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับเรื่องหนังสือรุ่น The Yearbook นั่นเองค่ะ เราอ่าเรามาให้กำลังใจแล้วกันค่ะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงในตอนจบนี้นะคะ ระหว่างนัดกับภพค่ะ ยังไงก่อนที่เราจะไปดู reaction ตอนจบนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่องมีนัดกับแป๊บซี่นะคะ เพจรายได้หนังนะคะ แล้วก็เพจบน Facebook นะคะ เพจบีดดาราค่ะ อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์วายค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปเท้าความใน อี พี ก่อนหน้านี้เลยค่ะน้องหลิว
ครับ จากความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่นัทได้เปิดแฟลชไดรฟ์ที่ภพเคยให้ ทำให้นึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมา และได้รู้ความจริงอีกด้านของภพในช่วงนั้น ว่าเพราะอะไรภพถึงต้องจากไปโดยที่ไม่ได้ล่ำลาและอธิบายสักคำ ท้ายสุดแล้วเรื่องราวของนัทและภพจะลงเอยอย่างไร เรามาชมตอนจบของหนังสือรุ่นกันเลยดีกว่าเนาะ
ไปกันเลยค่ะ
เปิดมาน้องก็ร้องไห้แล้ว ยังไงอ่ะ
กูเสร็จแล้วนะ
อืม
เสร็จยังอ่ะ
อ๋ออันนี้ยังย้อนอยู่เนาะลืม
ทำอะไรอยู่
ย้อนย้อน
พอดีเพื่อนกูส่งเคสคนไข้มาให้ดูอ่ะกูเลยช่วยคอมเมนต์ไป
เห็นได้ปะ
บ้า เอามึงพร้อมยังเนี่ย
ก็พร้อมอ่ะ
ตอบให้มั่นใจหน่อยดีวีสองกูอยู่ข้างๆสู้ๆ
พร้อมครับปีหนึ่ง
ทำใจก่อน
พี่จานหมอจะรีบกลับไปไหนเนี่ย พี่จานหมอไม่อยากรู้เลยเหรอว่าผมคุยอะไรกับเขาบ้าง
คุยอะไรอ่ะ
ก็นัดบอกว่ากำลังใจเริ่มจากคนใกล้ตัว
อืม
อย่างของภพก็ต้องเป็นนัด แล้วก็พี่แพท
นี่
อืม
หรือชอบพี่แพทเหรอ
ได้เบอร์มาแล้วเหรอ
ก็นึกว่าชอบหมอ
ผมไม่บอกอาจารย์หมอแล้ว
ปืนผมฝากคุณคุณต้องบอกผมดิผมเลี้ยงหมูกระทะเลยได้เบอร์มาแล้วใช่ปะ
ไงว่าพี่อาจารย์หมอรีบกลับไหมครับ
เออกลับไปสิ
ผมจำตารางนัดผิดผมต้องไปเจอนักศึกษาอีกอะ
อืม
ไม่รีบขนาดนั้น
สีข้างถลอกแล้วอ่ะ
จริงวะเนี่ย
แถอยู่นั่นแหละ
หมูกระทะผมจริงไหมเนี่ย
ได้
โอ้ยมาแล้วเศร้ามาแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วโรงพยาบาลแล้ว
แต่ถ้ากูไม่มีแขนอ่ะ
โอ้ยย้ำจังเลย
มันตามความฝันกูไปเลยนะมึง
โอ้ย
อะไรอ่ะตัดแล้ว
เออ
โอ้ยไม่เอา โอ้
อุ้ยใจสั่นเลย
โอ้ย โอ้ยไม่กล้าดูอ่ะเธอ
อุ้ย
พบ
เอา ว่าไงมีหนึ่ง
แล้วมือขวาด้วยนะ
เป็นไง ไปดูเป็นไงบ้าง
อืม
ก็ หล่อเหมือนเดิมอะ
ไม่ต้องมาโกหกกูเลย ดูดิมึงทำกูแขนหายไปข้างเลยเนี่ย มึงนี่แม่ง
แล้วมึงเป็นไงบ้างอะ มึงยังเจ็บอยู่ไหมอะ
อืมหายแล้ว แต่ยังรู้สึกแปลกๆอยู่เลยอ่ะยังไม่ค่อยชินเลย
พี่หมอสรุตเขาเก่งเนาะ
อ้าวนัท โฮปพี่เอากีตาร์มาให้แล้วนะวางไว้นี่แล้วกันนะ
ครับผม
ซีรีส์เขาพยายามบิวให้เราดีขึ้นแต่ไม่เลยตอนเนี้ย
อุ้ยเธอ
มันดึงฉันไม่ขึ้นแล้วตอนเนี้ยน่ะโอ้
ดีขึ้นแล้วพี่ วันนี้ไม่เจ็บแผลแล้วเต็ม
เนี่ยเขาพยายามสดใสดึงเราขึ้นอยู่ตอนเนี้ย
เออ
แต่ตอนนี้ฉันลงเหวอยู่
พี่ต้องกลับรีสอร์ทก่อนอ่ะขอโทษทีนะช่วงนี้ยุ่งมากเลยอะ
ได้ครับพี่แพทไม่เป็นไรพี่นอนเฝ้าพบมาตั้งหลายวันแล้ว พบอยู่ได้เนี่ยไอ้นัทมาอยู่แทนละ
งั้นฝากนัดด้วยนะ ถ้าเกิดมีอะไรเร่งด่วนขาดเหลือก็โทรมาได้ทันทีเลย
ครับ
แล้วมันจะต้องทำใจยังไงวะ
อย่าเพิ่งทิ้งขวัญนะโฟก
ทำใจยังไม่ได้ ตอนเนี้ย
มีนัดอยู่ข้างๆทั้งคนอ่ะ
โอ้ย
ไม่ไม่กล้ามอง
เครียดเลยนะเนี่ย
เรื่องพบจะผ่านไปได้
อ่ะ
เครียดเลยอ่ะ
สบายมาก ไปละ
โอ้ยไม่กล้ามองอ่ะ อ๋อ
อืม
มึงหิวไหม เดี๋ยวกูป้อน
ไม่เอาอ่ะกูยังไม่อยากกิน กูอยากฟังมึงเล่นกีตาร์มากกว่า
กูเล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะ
เอาไม่ได้ดิ ไหนบอกมึงจะเล่นกีตาร์ให้กูฟังไง ไปเลยไปเอากีตาร์มาเล่นให้กูฟังเลย
อืม ก็ได้
อ๋อ ฉันรู้แหละว่าแขนอยู่ในเสื้อนะ
แต่ฉันก็ยังทำใจไม่ได้กับฉากนี้เข้าใจใช่ไหม
แต่ฉัน เออ อาจจะพยายามคิดว่าแขนอยู่ในเสื้ออะ ไม่อยากไม่อยากมองเป็นน้องแขนขาดนะอ๋อ
มึงสอนกูเล่นแบบ
ตกตกใจอ่ะ
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
ก็กูเล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะ ก็ ต้องปรับตัวกันหน่อยดีวะ
มามา นะ ทีนี้ลองดีดดิ ไปอีกที ถูกแล้วถูกแล้ว
อุ๊ยดูสีหน้าน้องสิ
อืม
ทีนี้กูลองนะ เดี๋ยวมึงดีด กี่วัน ที่ผ่าน มา กี่วัน ไม่ได้เจอกัน คิดถึงบ้างไหม เวลาที่อยู่ด้วยกัน อืม
ก็คิดถึงเธอเจอผู้คนมากมายไม่ทำให้เธอหายไปจากใจเธอรู้บ้างไหม ว่าฉันก็คิดถึงเธอ ฉันขอคิดถึง เธอ
นัทมึงต้องมาคอยเล่นกีตาร์ให้กูตลอดไปนะ
โอ้ย
แล้วเดี๋ยวกูอะจะคอยแต่งเพลงให้มึงเองนะบีหนึ่ง
สัญญาเลยครับ บีสอง
โอ้ยไม่ดูไม่มอง
ฉันขอคิดถึง
ไม่ต้องมอง
เธอ
รักษาใจให้ดีนะ มีอะไรก็พูดออกมา อย่าให้มันต้องอึดอัด
ฝากน้องพี่ด้วยนะนัทพี่เชื่อว่านัทจะดูแลภพได้ดีกว่าพี่
ได้ครับพี่นัท สวัสดี บีหนึ่ง กูไม่รู้นะว่าข้อความนี้มึงจะได้อ่านเมื่อไหร่ ก่อนอื่นเลยกูขอโทษนะ ที่แอบเปิดแฟลชไดรฟ์ของมึง ก็มึงทำให้กูอยากรู้นี่หว่า อีกอย่าง กูรู้ว่ายังไงมึงก็ต้องหาย มึงคงไม่ทิ้งกูไปอีกแล้วใช่ไหมภพ มึงรู้ไหมสี่ปีที่ผ่านมา ไม่มีวันไหนเลยที่กูไม่คิดถึงมึงเลยนะ ตอนแรกๆกูยังไปบ้านมึงด้วยนะ กูว่าแอบหวังว่า เผื่อมึงจะกลับมาบ้าง แต่เปล่าเลย มันน่าน้อยใจจริงๆ แบบนี้เจอตัวต้องโดนทำโทษซะละ มึงรู้อะไรปะ หาดที่เราไปด้วยกัน ตอนมึงจากกูไป กูไม่เคยกลับไปอีกเลยนะ จนวันที่มึงกลับมา กูเลยกลับไปที่นั่นอีกครั้ง หาดนั้นมันไม่มีความหมายเลยนะ มันไม่มีมึง กูรู้ว่า สถานที่มันไม่เท่ากับเรื่องราว มันคือความทรงจำจริงๆว่ะ กูดีใจนะ ที่มึงบอกว่า มึงจะร้องเพลงแค่บอกว่ารักเธอให้กูฟัง แต่เอาจริงๆกูยังจำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ว่ากูเคยทำเพลงนี้ตรงริมหาดกับมึง แต่ถ้าใช่กูก็ขอบคุณมึงนะ ที่มึงยังจำมันได้ แม้มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยของกู วันที่มึงกลับมา กูอยากบอกมึงว่า แค่เห็นหลังมึง กูก็จำได้แล้ว มันพูดไม่ออกเลยว่ะ ในใจกู อยากจะกระโดดกอดมึงมาก ขอโทษนะ ที่พูดออกไปว่าไม่รู้จัก ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ กูคงไม่พูดแบบนั้น เพราะกูรู้ว่า มันจะยิ่งทำให้กูเสียใจ ต้องขอบคุณหมานะ ที่มาไล่กัดกูริมหาดตอนกูเด็ก ทำให้มึงได้รู้จักกับกู ขอบคุณไอ้ก้อง ที่มันมาบอกความจริงกับกูหลายต่อหลายครั้ง แต่ต่อไป มึงมีอะไรมึงต้องบอกกูมาตรงๆเลยนะ กูพร้อมรับฟัง และกูก็จะยืนเคียงข้างมึงเสมอ นี่ กูให้เฮียกูสอนหัดเล่นกีตาร์ด้วยนะ เฮีย เฮีย
อืม
ทำไมอยู่อ่ะ
แต่งเพลงอะ ทำไม
เฮียสอนกีตาร์ให้นัทหน่อยดิ
ร้อยวันพันปีไม่อยากจะเล่นกีตาร์วันนี้มึงเป็นอะไรมาให้กูสอน
เออน่าสอนให้หน่อยนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง มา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  มามาดิ เอาคอร์ดง่ายสุดเลยก่อนคอร์ด C เนี่ยกดงี้นะ ตึงตึงตึง อ่ะ ลองดู
เดี๋ยวเดี๋ยวมองเห็นรอเมื่อกี้แป๊บเดียว
นั่งให้มันดีๆหน่อย
ดีแล้วนี่
กดกดกดนี่นี่
อันไหนบ้าง
อันนี้อันนี้อันนี้เอาเล่น ดีแรงๆดีแรงๆหน่อย
เดี๋ยวดุดิเฮีย พบสอนยังไม่ดุแบบนี้เลยเนี่ย
มึงก็ไปให้พบสอนไปทั้งนั้นอ่ะ โอ้ อ่ะคอร์ดอ่ะเอ้ย มีพรสวรรค์เหมือนกันนะเนี่ย A minor ดิ A minor กดตรงนี้กดเป็นชาวล็อก เออพอได้พอได้อยู่ นั่นนะ
ดนตรีไททานิก
My Heart Will Go On เหรอ
ฮัลโหลต้า เออว่ะกูลืม เออแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูออกไป ครับแค่นี้แหละครับขอโทษขอโทษขอโทษ รอบหน้าไม่เลย
เป็นเพลงในประวัติศาสตร์จริง
ไอ้นัท กูลืมไปว่าว่ากูมีนัดกับไอ้ต้ามัน เดี๋ยวค่อยเรียนต่อวันหลังแล้วกัน
เฮียเมื่อกี้เพลงอะไรอ่ะ
เมื่อกี้นะ My Heart Will Go On เพลง Titanic อะ
อืม
หนังเรื่องแรกที่กูดูไอ้ต้า
ๆหืม
นี่กูแต่งให้มันเลยเนี่ย
หมั่นไส้
โรแมนติกอะ
แล้วนี้ เฮียใช้มือถือมาตั้งนานแล้วอะไม่คิดจะเปลี่ยนหน่อยเหรอ
เครื่องนี้นะ
อืม
ทำไมคนเราต้องเปลี่ยนมือถือบ่อยๆวะ
ใช่ไหม
ในเมื่อมันก็ยังใช้ได้
ใช่ปะ
ขนาดแฟนกูยังไม่เปลี่ยนเลย
โอ้ย
เฮ้ย
แล้วมันก็ยังใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวมานะ เล่นไปก่อน
ทำไมต้องเปลี่ยนด้วยเพราะไม่มีเงินไงตอนเนี้ย
ใช่ไหม
กูยอมเจ็บนิ้วให้มึงเองเลย
เศร้า
ต่อไป
บับเรื่องเงินเหรอ
มึงต้องคารวะกูได้แล้วนะภพ มึงอยากเพลงอะไร
ฉันพยายามฮิวให้ตัวเองดีขึ้นอยู่ตอนเนี้ย
มึงเตรียมของมาได้เลย ภพ ดีใจนะ มึงกลับมา และมึงเลือกจะอยู่ต่อ ขอบคุณหนังสือรุ่นนะ ที่ทำให้เราสองคนได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง กูแอบหยิบหนังสือรุ่นของกูมาจากบ้านด้วยนะ เพราะหน้าที่กูให้เพื่อนเซ็นไว้ก่อนจบ มันขาดแค่ลายเซ็นของมึงอะ มึงเขียนให้กูด้วยนะ ถ้ามึงได้อ่านข้อความนี้ คงจะดีนะ แต่ไม่รู้ว่า
หนังสือรุ่นฉันอยู่ไหนวะ
เมื่อไหร่มึงจะได้อ่าน
มีไหมวะ
หรือว่า
ไม่มีวะมีแต่รูปถ่ายเอ้ย
มีแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วอ่ะ
อยู่ไหนวะมีไหมวะ ไม่มีอ่ะไม่ได้ทำขี้เกียจ
ฉันทำอยู่แต่ว่าย้ายบ้านก็ไม่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเหมือนกัน
ใช่มันควรจะเป็นยุคดิจิตอล ไม่งั้นหายหมดจ้ะ
จริง
ฮัลโหล ว่ายังไงครับคุณปีหนึ่ง ทำอะไรอยู่เนี่ย หรือว่า แอบคิดถึงกันอยู่เหรอ
อืม
พบ กูมีอะไรอยากให้มึงอ่ะ
อะไรเหรอ
มึงตั้งใจฟังดีๆนะ ถ้าหากรักนี้ ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าว แล้วเขาจะรู้ว่ารักหรือเปล่า อาจยังไม่แน่ใจ
อยากให้เขารู้ ฉันคงต้องแสดงออก ไม่ใช่ให้ใครเขาบอก หรือไว้ให้เขาเดาเอง ว่ารักเธอ
เดี๋ยวกูก็ไม่ให้มึงเป็นปีหนึ่งเลยนะ พูดซึ้งขนาดนี้
แล้ว งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้กู
เฮ้ยมึง เดี๋ยวกูขอไปก่อนนะ พยาบาลเรียกกูแล้วอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ รักมึงนะพี่หนึ่ง
เดี๋ยวดิมึง ไม่ใช่บีหนึ่งแล้วดิ เรียกอย่างอื่นได้แล้ว
เอา มันเรียกมาตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ จะให้เรียกว่าอะไรก็บอกมาดิ
รักมึงนะ คุณแฟน
ตื่นขึ้นมาตอนเช้า คิดถึงเธอ ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ก็คิดถึงเธอ
โอ้
พอตกเย็นใกล้นอนยิ่งมองรูปของเรา มันดีต่อใจของฉัน
จอมันน้อยอ่ะอ่านไม่ได้
เธอรู้ บ้างไหม
โอ้ยหนึ่งปีผ่านไปแล้วเหรอ
วิหนึ่งปีผ่านไปแล้วอ่ะ
ฉันเริ่มจะดีขึ้นนิดนึง ไม่เอานะไม่เอาข่าวไม่ดีนะไม่แล้วนะ
เนาะ
อย่านะ
เฮียว่าไง
มึงอยู่ไหนอะ
น่ะเสียงต่ำอีกแล้ว
เฮียอยู่ไหนอะ เป็นอะไรหรือเปล่า ร้องไห้ทำไมอะ
เลิกกับแฟนเหรอ
คือ กูกับต้า